กราบสบายดี FC ทุกๆ ท่าน FC พลังเงียบ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อย และ FC ของเจบ่าวลาว ผู้ที่ตัดสินใจเข้ามากดติดตาม เข้ามาส่งกำลังแฮงใจให้กับเจบ่าวลาวเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้เจบ่าวลาวจะบ่เอาเรื่องราวเกี่ยวกับวงสาวน้อย เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับเรื่องดราม่าอีหยังต่างๆ มาเว้ามาเล่าเนาะ แต่ว่าเจบ่าวลาวมีคลิปดีๆ เรื่องการเฮ็ดบุญเนาะ ปัจจุบันนี้ทั้งหลวงพระบางนี่ ทั้งประชาชนคนหลวงพระบางเนาะ กำลังห้างหากะเกียมจะเฮ็ดบุญออกพรรษาเนาะ แต่ว่าถามว่าบุญออกพรรษาอยู่ทั้งหลวงพระบางนี่มีความพิเศษแนวใด ต่างจากเวียงจันทน์ ต่างจากทางฝั่งไทยเนาะ ก็คือเจบ่าวลาวว่ามีความพิเศษหลายเนาะ เพราะว่าบุญออกพรรษานี่ นอกจากบุญออกพรรษาแล้ว มันจะมีบุญอีกโตหนึ่งที่นอนอยู่ในบุญออกพรรษาแหละ ยกอย่างว่า 15 ค่ำของเดือนนี้นี่ ออกพรรษาปุ๊บ ฮอด 1 ค่ำของเดือนใหม่ไป จะมีบุญอีกบุญหนึ่ง พวกเฮาเอิ้นว่าบุญไหล่เรือไฟเนาะ ไหล่ก็คือลอย คล้ายๆ คือลอยกระทงเนาะ ไหล่เรือไฟ แล้วก็จะลอยกระทงพร้อมกันด้วย ซึ่งการลอยกระทงทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย เวลาจะแตกต่างกันเนาะ ลาวนี่จะเฮ็ดลอยกระทงในช่วงออกพรรษาเนาะ แต่ว่าบุญใหญ่ที่สุดก็คือบุญไหล่เรือไฟ ก็คือแต่ละปีแต่ละเดือนนี่เนาะ ทางจังหวัดหลวงพระบางนี่ จะให้ประชาชนทุกหมู่บ้านเลย หมู่บ้านละหนึ่งลำ ถ้าบางหมู่บ้านอันทุนบ่พอเนาะ บ่มีกำลังทรัพย์ก็สองบ้านต่อหนึ่งลำเฮือเนาะ หมายความว่าทำเฮือออกมา ความใหญ่ก็ประมาณเฮือกาบหนึ่งเนาะ เฮือกาบ เฮือน้อยที่เฮาขี่กันข้ามน้ำธรรมดาหั่นละ แต่จะมีการตกแต่งประดับประดา แล้วแต่สิออกแบบ บางคนก็ออกแบบเป็นเจดีย์อยู่ในวัด บางคนก็ออกแบบเป็นวัด วัดที่มีชื่อเสียงอยู่ในลาว บางบ้าน บางหมู่บ้านเพิ่นก็ออกแบบเป็นพญานาค เป็นนกหงส์ เป็นอีหยังต่างๆ แล้วแต่จินตนาการ แล้วเขาจะมีการประกวดเนาะ ปีหนึ่งๆ นี่จะมีเฮือที่เข้ามาแข่งขัน เข้ามาร่วมขบวนนี่บ่ต่ำกว่า 20 กว่าคัน บางปีก็ 30 กว่าคันเนาะ งานบุญตัวนี้นี่เฮ็ดกันพร้อมกันหมดทุกคนในอยู่จังหวัดหลวงพระบางนี่เลย และเป็นที่สนใจของแขกต่างประเทศ เจบ่าวลาวอยากจะแนะนำ FC อุ๋งอิ๋ง และอยากจะให้ FC อุ๋งอิ๋งได้เห็นเนาะ เจบ่าวลาวก็จะเอาคลิป รูปภาพขึ้นให้เบิ่งพร้อมเนาะ ดังที่พวกเจ้าเห็นอยู่ในรูปภาพเนาะ นอกจากปวงชนลาวประชาชนแต่ละครัวเรือนแล้วพากันพร้อมใจเฮ็ดแล้ว ทุกโรงแรม ทุกวัดอยู่ในตัวเมืองของหลวงพระบาง ต้องได้ห้อยโคมไฟเนาะ โคมไฟที่พวกเฮาเฮ็ดเนี่ยคล้ายๆคือวัฒนธรรมจีน จะมีโคมไฟสีแดงเป็นวงมนเนาะ เป็นลูกกลมๆคือหน่วยบาน แต่ว่าโคมไฟของหลวงพระบางนี่ จะเฮ็ดหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสีสัน จะเฮ็ดเป็นหน่วยกลมๆคือหน่วยบานก็มี จะเฮ็ดเป็นรูปดาวก็มี จะเฮ็ดเป็นรูปวงเดือนก็มี แล้วอยู่ในโคมไฟหั้นสามารถติดดอกไฟใต้ได้ บางวัดที่เขาบ่มีทุน บ่มีดอกไฟ เขาก็เอาเทียนไปใส่ทางด้านใน แล้วมันจะส่องแสงสว่าง มันจะมีความสวยงามหลาย โดยเฉพาะคือเส้นทางอยู่ในเมืองน่ะเนาะ เส้นทางหลักๆอยู่ในเมืองของตัวเมืองหลวงพระบาง เขาจะเอาโคมไฟตัวนี้ไปห้อยไว้ทุกวัด ทุกโรงแรม ทุกบ้าน อยู่ในเขตเมืองมรดกโลก จะต้องได้ห้อยโคมไฟตัวนี้หมดทุกหลังคาเฮือน ถ้าหลังคาเฮือนใดบ่เฮ็ด ถ้าโรงแรมใดบ่เฮ็ด นั่นก็คือฝ่าฝืนกฎระเบียบในช่วงเทศกาลไหลเรือไฟ หรือคนต่างประเทศเขาเจ้าเอิ้นว่า เทศกาลแห่งโคมไฟนั่นเองเนาะ ซ้ำบ่หนำอยู่ในแต่ละวัดจะมีการประดับประดาห้อยโคมไฟอยู่ตามอารามวัด ตามกุฏิ และยังบ่แล้วบริเวณเดิ่นวัด ลานวัดเนาะ จะต้องได้ตกแต่งเนาะ ตกแต่งด้วยโคมไฟ ด้วยตะเกียง บ้านเฮาคล้ายๆคือตะเกียงบูฮานตะกี้เนาะ ว่าปีที่ผ่านมานี่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบใดเกิดขึ้นอยู่ในทั้งบ้านทั้งเมืองของพวกเฮา อยู่ในทั้งโลก ยกตัวอย่างว่าเหตุการณ์ยนต์ตก บางวัดก็จะเฮ็ดโคมไฟลักษณะคือยนต์ตก แสดงสื่อออกมาให้พวกเฮาเห็น แล้วประชาชนธรรมดาเด้ ก่อนหน้าจะฮอดมื้อออกพรรษาอาทิตย์หนึ่งนี่ แต่ละวัดเริ่มตกแต่งแล้ว พวกเฮาก็จะเป็นเวลาที่ให้พวกเฮาหนุ่มบ่าวสาว คนหนุ่ม รวมไปถึงคนเฒ่าคนแก่ จะพาลูกพาหลานไปยังวัด เพื่อไปถ่ายรูป เพื่อไปชมความสวยงามของโคมไฟอยู่ในแต่ละวัด เจบ่าวลาวขอบอกว่าต้องแนวนี้เลย ยกมือให้เลย อยากแบ่งปันข้อมูล อยากให้ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้มาเยี่ยมยามจักครั้งหนึ่ง หลวงพระบางนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลก และเป็นนครหลวงเก่าของอาณาจักรล้านช้างของประเทศลาว ซึ่งอยู่ในหลวงพระบางนี่ ขนบธรรมเนียม ฮีตคองประเพณีนี่ฮักษาไว้คือนี่ อันดับหนึ่งในลาว อันส่วนจังหวัดอื่นของลาวนี่คือฮีตคองประเพณีนี่บ่ค่อยปานใด อยากเห็นต้นแบบของฮีตคองประเพณีของประเทศลาว ต้องให้มาเที่ยวมาชมเมืองหลวงพระบาง แล้วพวกเจ้าจะได้ฮู้ได้เห็นว่าความเป็นจริง ฮีตคองประเพณีของคนลาวมันเป็นแบบใดแบบใด ต้องมาเบิ่งที่เมืองหลวงพระบางเนาะ แล้วหลวงพระบางนี่เว้าสำเนียง แบบใด แบบเมืองเลย น่านเนาะ แต่ก่อนแถวน่านแถวเลยนี่ขึ้นเป็นจังหวัดหนึ่งของหลวงพระบาง มีศูนย์กลางปกครองคืออยู่ในเมืองหลวงพระบางนี่เนาะ หลังจากถูกแบ่งออกไปเป็นสองประเทศ ทางนั้นก็ขึ้นทางฝั่งไทย เลยตั้งขึ้นเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นจังหวัดเลยเนาะ ทั้งเลย ทั้งน่าน ทั้งไชยบุรีนี่ ทั้งบ่อแก้ว และทั้งขึ้นไปเชียงรายเนาะ อำเภอหนึ่งใกล้ๆกับเชียงราย เชียงของ เชียงรายบ่ สำเนียงอยากคล้ายๆกันคือหลวงพระบางเลย แต่กี้เป็นอาณาเขตเดียว ขึ้นตรงกับหลวงพระบางในตอนนั้นเนาะ อันนี้ก็เอาบอกข่าวเล่าบุญมาให้พ่อๆแม่ FC จะบ่ได้ซีเรียสเรื่องดรามอกดราม่า เรื่องครอบครัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งของพวกเฮาเนาะ แล้วคือมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เจบ่าวลาวก็ต้องได้กะเกียมไปวัดเนาะ แต่ละปีนี่เจบ่าวลาวก็ได้ไปวัด ไปซ่วย บางปีที่มีกำลังทุน มีกำลังเงิน เจบ่าวลาวก็ได้ซื้อเจี้ยเนาะ ซื้อกระดาษ ภาษาไทยเอิ้นกระดาษ กระดาษหลากหลายสี สีเขียว สีฟ้า สีหยัง เพื่อเอาไปถวายวัด วัดจะได้เฮ็ดโคมไฟ เฮ็ดเรือไฟ จะได้ใช้กระดาษพวกนี้เป็นตัวติดเนาะ แล้วก็กาว มีกรรไกร เพื่อซื้อไปมอบให้ทางวัด เพื่อไปเฮ็ดบุญ และบางปีที่เจบ่าวลาวบ่มีทุนบ่มีเงิน เจบ่าวลาวก็ไปซ่วยเนาะ ไปติดโคมไฟซ่วยเขา ไปตบแต่งเรือไฟ ตบแต่งวัด ซ่วยเหลือทางวัดเพิ่นเนาะ เฮาก็ได้บุญไปนำ แล้วก็ได้ความสุขเนาะ คลิปนี้ก็เอาคลิปสั้นๆ มาฝากพี่ฝากน้อง เพราะปัจจุบันนี้ทางหลวงพระบางกำลังกะเกียมบุญตัวนี้อยู่ ถ้าผู้ใดอยากฮู้ ไปเข้าเบิ่งอยู่ในยูทูบก็ได้ เขียนว่าเทศกาลแห่งโคมไฟเนาะ เมืองหลวงพระบาง จะขึ้นเต็มเลย จะมียูทูบเบอร์ดังๆ ของทั่วฟ้าเมืองไทย มาเก็บกำข้อมูลมาข่าว แม้แต่กระทั่งดาราดังๆ อยู่ในเมืองไทยก็มาร่วมงานบุญตัวนี้หลายคนแล้วเนาะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละ คำเว้าคำจาใด คลิปใดเฮ็ดแล้วบ่ถูกใจ FC เว้าไปบ่ถูกต้องหมองใจ ก็ต้องขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้ด้วยเนาะ ขอกราบขอโทษ แล้วก็สบายดีเนาะ บ๊ายบาย